เนสกาแฟโปรเทคโพสลิม เช้านี้เรามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งผู้เข้าร่วมแคมเปญ New You กับโพสลิมแล้วก็ช็อกโกเชฟกันคนที่ 4 กันดีกว่านะครับ
วันนี้เป็นเรื่องของคุณกวางสันสนีนะฮะตอนนี้เธอน้ำหนักประมาณ100กิโลกรัมแต่ว่าคุณกวางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแฟนอยากจะมีลูกมาก
ครับ
ค่ะ
แต่แฟนบอกว่ายังมีไม่ได้เพราะน้ำหนักตัวเนี่ยยังขนาดนี้เลยกลัวตั้งท้องแล้วมันจะมีอันตรายถ้ามันอ้วนไปมันท้องมีอันตรายนะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ ทีมงานของเรานะคะนั่นก็คือคุณพิชชี่ก็เลยเดินทางบุกไปถึงที่บ้านของคุณกวางนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับทั้งสองคนแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้ววันนี้พิชชี่ก็ได้พามาที่บ้านของผู้เข้ารอบคนที่ 4 นะคะ เราไปดูเขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ยินดีด้วยนะคะ คุณกวางใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ และนี่คุณ
พี่เอกค่ะ
พี่เอกนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ได้มีการพยายามมาหลายวิธีทางหรือยังคะเพื่อที่จะมีน้องกัน แล้วถ้าสมมติว่าเรายังสุขภาพไม่ดี แล้วคนที่จะเกิดมาจากเรา สุขภาพของเขาจะเป็นอย่างไร การที่ลดน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของทั้งชีวิตของและชีวิตที่จะเกิดมาใหม่ด้วย พี่เอกเนี่ยอยากมีลูกมากแค่ไหนคะ
ก็คืออยากมีคือตั้งใจมีมาปีนึงแล้วแต่ว่าคืออยากให้น้องกวางเขาคือลดน้ำหนักก่อน
หนทางนี้มันหนัก มันเหนื่อย มันท้อ มันถอย นั่นก็ทำให้มีหลายคนทำไม่สำเร็จ แต่การที่เราจะทำให้มันสำเร็จได้ นอกจากความมุ่งมั่นตั้งใจของเราคนเดียว เราต้องการกำลังใจ พร้อมไหมคะที่จะให้กำลังใจกับ คุณกวาง
พร้อมเสมอครับ
บอกทีม
มันดูเป็นเรียลลิตี้ดีอ่ะ
เอาล่ะครับ
โอ้โหบอสดูอย่างนี้แล้วน่าเห็นใจพี่กวางนะคืออยากมีลูกนะครับแต่มีไม่ได้เพราะน้ำหนักตัวเยอะเกินไปนะครับผม
ต้องบอกว่ามาหลายแนวมากเลยนะครับแต่ละวันผู้ที่เข้ารอบเนี่ยมาคนละ feel คนละแนววันนี้ก็เป็นแนวดราม่าหน่อยก็เอาเป็นว่าเราเอาใจช่วยคุณกวางด้วยก็แล้วกันนะครับให้ลดน้ำหนักได้อย่างที่ต้องการและคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งแคมเปญนี้ได้ตาม
ใช่ค่ะ
Facebook ที่ขึ้นอยู่นี่เลยครับ
ค่ะ